ครับสวัสดีครับผมช่องโชว์วิถีเนาะครับผม มื้อนี้สิมา สอนมาพาเฮ็ด หน่อไม้ อัดถุงเนาะครับผมไอ้ที่ว่าคล้ายๆหน่อไม้ปี๊บเนาะครับ บ่แม่นหน่อไม้ส้มเป็นหน่อไม้เผาแล้วมาต้มเนาะครับผม ขั้นแรกเขาหามาเขาก็ นี่เนาะครับเอามาเผา เผาพอมันเหลืองเนาะครับผมบ่บ่ต้องสุกปานใดก็ได้เนาะครับผม กะว่ามันเหลืองมันอ่อนเนาะครับ หม้องใดปลายมันขาวๆนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับผม นี่นะครับอันนี้เผา เฮาเผาแล้วเฮาก็มาวางเรียงกันไว้ให้มันหมกันเนาะครับผม เพราะว่าเฮาออกมาจากเตานี่มัน ก็สิมีความร้อนอยู่เนาะครับ อูดไอ้ อูดกันไปอูดกันมาก็สิ เป็นออกร้อนเป็นสุกไปเลยเนาะครับผม นี่นะครับคือขั้นตอนแรกเนาะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ถามมาเบิ่งกันเนาะครับ วิธีใดเฮ็ดจั่งใด ค่อยสิได้กิน โดนเนาะครับผม ปีสองปีพุ่นนะครับ ครับมารอเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะครับตอนนี้ก็ เผาก่อนเนาะครับผม ครับนี่ก็มาถึง ขั้นตอนการปอกนะครับผม มาเบิ่งการปอกกันเนาะครับ ครับนอหนึ่งแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ปอกแล้วก็ เจียนหัวเจียนท้ายนะครับผมให้มันสวยงามเอาหม่องแก่ๆมันออก จุดมันสิเป็น แบบนี้มันสิแข็งๆเนาะครับ เฮาก็อันนี้ถ้ามันอ่อนแล้วเฮาก็แต่งแค่ กกหน่อยนึงถ้ามีเฮาก็แต่งปลายหน่อยนึงเนาะครับผม ก็สิเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะครับ อันนี้ก็แม่นเนาะครับผม นะครับเฮาก็ปอกจนเบิดนี่แหละครับ กองนี่ ปอกแล้วเฮาก็ใส่ไว้ในกะละมังนี่ก็ตักน้ำใส่ล้างจักสองน้ำสามน้ำเนาะครับ ให้มันสะเด็ดจักหน่อย เฮาก็มาใส่ถุงมาเบิ่งกันตอน ตอนเฮาล้างเฮาใส่ถุงเนาะครับผม และแล้วก็ปอกเสร็จ ปอกเสร็จแล้วเฮาก็ไปล้างกันต้นมาได้ กะละมังหนึ่ง กับประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าถุงเนาะครับผมถุงถุงละโลเนาะครับ ใส่น้ำ ฝนบ่ต้องได้ใส่น้ำประปายากเนาะครับ ก็สิล้าง ล้างจัก สองรอบสามรอบกะว่ามันสะอาดแล้วเนาะครับผม เราค่อยเอาไปยัดใส่ ถุง ถุงละโลเนาะครับ ครับล้างเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิ พาไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะครับผม ครับก็นี่มาถึงขั้นตอนการแพ็คใส่ถุงเฮาเนาะครับ อันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมผมก็ จับ บ่ทันได้เนาะเพราะมือเปื้อนอยู่เนาะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็ใส่ถังไว้ล้างไว้เรียบร้อยสะอาดหมดจดนะครับ นี่ก็คือถุงหนึ่งถุงละโลเนาะครับผม นะครับ มัดพยายามบีบอากาศออกเนาะครับผมเพราะว่าเวลาเราต้มไป ถุงสิบ่พองเนาะครับสิได้ซ้อนถุงได้ง่ายๆเนาะครับผม พยายามมัดยางสองถุงเนาะเอ้ยสองเส้นเนาะครับผมเพราะว่า ยางซุมื้อมันบ่คือเก่าเนาะครับมันเปื่อยมัน ผุไวเนาะครับผม ต้องมัด สองเส้นเนาะครับบ่ให้อากาศมันเข้าได้หรือมันนี่ออกได้เนาะครับสิเฮ็ดให้หน่อไม้เราเสียเนาะครับผม นี่เนาะครับ สีเหลืองงามขนาดครับปลายก็สิเป็นขาวๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมเพราะว่า หม้องที่เผาบ่สุกก็เป็นสิเป็นขาวๆแบบนี้แหละครับ บ่มีปัญหาเนาะครับ บ่แบบว่าเราต้องต้ม ต้มเดี๋ยวก็ได้ต้มอีกคือเก่าเนาะครับผมผ่านความร้อนอีกรอบนึงเนาะครับแล้วค่อยมาซ้อนถุง อันนี้รอบแรกเนาะครับผมถุงเดียวยังไม่ซ้อน เป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการต้มเนาะครับเดี๋ยวตอนต้ม สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะครับตอนนี้เดี๋ยว กรอก จับใส่ถุงให้มันเบิดก่อนเนาะครับผม ครับขั้นตอนต่อมานี่ก็คือการ เอากระทะเนาะครับกระทะก็สิ รุ่นใหญ่เติบเนาะครับผม กะว่ามันใส่ได้หลาย ถุงเนาะครับ บัดนี้ เราต้องหาผ้าเศษผ้าเนาะครับ เศษผ้าเก่าเนาะครับมาห่อง มาห่องก้นกระทะเนาะครับเพราะว่ากันไอ้ ถุงหน่อไม้เราไปดาดกับไอ้กระทะแล้วมันสิ สิซอดเนาะครับผม เฮ็ดให้เรา เสียเวลาเนาะครับต้องมาเฮ็ดใหม่อีก ก็เลยต้องหาผ้ามาห่องเนาะครับเดี๋ยวสิ ห่องให้เบิ่งเนาะครับว่าห่อง แบบใดจั่งใดเนาะครับผมขั้นแรกเราก็ต้องเอาผ้าผ้าตัวนี้ไปซุบน้ำให้มันเปียกก่อนเนาะครับผม เพราะว่าถ้าใส่มาเดี๋ยวไฟมันลามนำส่วนข้างล่างเนาะครับ สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะครับผมเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็สิเอาหน่อไม้มาวางเนาะครับผม ถุงยางครอบขังเทิงเนาะครับผม มันค่อย หมขังเทิงเนาะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม จับเวลาไว้เลยเนาะครับถ้าน้ำเดือดดีๆกับประมาณ หนึ่งชั่วโมงเนาะครับผม หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวสิมาเอาออกให้เบิ่งเนาะครับว่า มันสิเป็นลักษณะใดเนาะครับ หลังจากอันนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะครับผมครับผมอันนี้เอาขึ้นมาแล้วนะครับได้กำหนดเวลาเขา หนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับบ่ได้ จำกัดปานใด หรือเอาเบิ่งหม้องนี้ก็ได้ครับเนี่ย เห็นน้ำมันบ่ครับผมนี่คือน้ำยางไอ้หน่อไม้เนาะครับให้ให้มันออกประมาณจังซี่แหละครับผมก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะครับ นี่นะครับร้อนๆเลยครับผม เนี่ยที่เอาออกมาใหม่เนาะครับ เขาก็สิเป็นน้ำแบบนี้เนาะครับผม ประมาณจัก ข้อมือหนึ่งเนาะครับ บัดนี้เขาก็มาซ้อนถุงใบที่สองเนาะครับ แต่ผมเห็นบางเจ้าเขาก็ เขาบ่ได้เก็บโดนนะเป็นเขาเก็บได้ประมาณปีหนึ่งเขาใส่ถุงเดียวเขาก็แล้วเลยเขาคือว่าเขาประหยัด แต่ถ้าเขาไปซูนมันก็บ่ได้เนาะครับยางมันสิเปื่อยออกนะครับ นี่ก็คือ ถุงยางนี่ก็ประมาณเก้าคูณสิบสี่เนาะครับผม บัดนี้เขาก็ซ้อนถุงเนาะครับซ้อนแล้วก็มัดอีกรอบนึงเนาะครับผม อันนี้ถุงนี้เขาซ้อนเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมก็สิเป็นลักษณะ แบบนี้เนาะครับผม อันนี้ซ้อนเสร็จเดียวพอเนาะครับ นี่นะครับ บัดนี้พอซ้อนเรียบร้อยแล้ววิธีเขาเก็บรักษาก็คือ เอาไว้ในโฮมเนาะครับเฮ็ดเป็นฮาว ไม้ไผ่เฮ็ดฮาวแล้วก็ผูกไว้เนาะครับแบบ นี่นะครับที่ผมเฮ็ดไว้ อันก่อนแล้วเนาะครับผม นี่นะครับ เฮ็ดถนอมไปถ้ากิน ปีสองปีพุ่นเนาะครับผม กินเรื่อยๆเนาะครับผมอันนี้ มันสิมีถุงเก่านี่ถุงเก่านะครับถุงหนึ่งไอ้ที่ว่าเหลืองเหลืองใหม่ๆเนาะครับอันนี้คือว่า ปีกว่าแล้วนะครับผม นะครับ ครับก็เสร็จสิ้นแค่นี้เนาะครับผม พามาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีถนอมหน่อไม้แล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้าเป็นประโยชน์ ก็กดแชร์นำนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผมสวัสดีครับ